สวัสดีครับนะครับพบกับผมนะครับ Sup ตั้มนะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับรถสองรุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น G Xpander จี ที นะครับแล้วก็ Xpander Cross นะครับก่อนส่งมอบคุณลูกค้าในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ จริงๆวันนี้ก็จะมีส่ง สาม รุ่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวรีวิวเอา สอง รุ่นนี้ก่อนนะครับนะนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ Xpander นะครับสีโครเมียมนะครับในรุ่นนี้ในรุ่น Xpander จี ที นะครับก็โลโก้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสีโครเมียม สีดำหรือจะเป็นชุดไหนนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับ เราแถมให้คุณลูกค้าทุกทุกชุดเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดแต่งนะครับ Sport Rider วี แปด นะครับตัวนี้นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับด้านข้างนะครับ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งให้ด้วยนะครับ แถม ในรุ่นของ Xpander จี ที นะครับก็จะมีชุดแต่งทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ตัวนี้แถมให้รอบคันนะครับ แล้วก็มีคิ้วกันสาดนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็มาด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีพวกจอยดอยหรือว่าชุดพรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับรถคันนี้นะครับ ก็ติดตั้งไปนะครับ ก็มีสเกิร์ตนะครับ รอบคันนะครับ ด้านหลังนะครับ สเกิร์ตเป็นชุด Sport Rider วี สาม นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นท่อเหลี่ยมนะครับ คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัว วี แปด นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัว วี สาม เพราะว่าคือมัน mix กันได้นะครับสองตัวนี้นะครับ เป็นท่อเหลี่ยมท่อคู่นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็ท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวกล่องทองนะครับ ติดตั้งให้คุณลูกค้าทุกรุ่นทุกคันนะครับ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นของทางของผมเองนะครับ ผมจัดให้คุณลูกค้าเองนะครับอ่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมพิเศษแจ้งมาได้เลยนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลองปิดดูให้นะครับ ว่าเป็นตัวกล่องทองเนี่ยมันดียังไงมันเงียบยังไงนะครับ เดี๋ยวลองซูมใกล้ๆดูนะครับ มันค่อนข้างจะดูดเบานะครับ และเสียงเงียบ อ่ะ เนี่ยปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ คือแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ห้องผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีจอนะครับ เป็นจอแสดงผลนะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ จอเพดานนะครับ แถมติดตั้งให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ มาพร้อมกับเซ็ตจอด้านหน้านะครับ จอด้านหน้าเป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นจอ Android อ่ะอันนี้เปิดให้คุณลูกค้าดูก่อน นะครับ แล้วก็จะมีกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ กล้องบันทึกหน้ารถตัวนี้ก็ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับอ่าลองดูแอปพลิเคชัน เป็นกล้องบันทึกหน้ารถไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า อ่าตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดรถนะครับ หรือว่ากดปุ่ม on นะครับอ่าเพื่อที่จะสตาร์ทรถนะครับ ตัวนี้กล้องบันทึกอัตโนมัตินะครับ กล้องบันทึกอัตโนมัติเลย แล้วก็มันจะ reaction นะครับ เวลาเรากด reaction นะครับ ก็กดมาที่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีคลิปเก่าๆนะครับ เราสามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับ สมมุติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับ สามารถดูได้จากในหน้าจอของเราเลยนะครับ ไม่ต้องถอดเมมออกมานะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัว fast charge นะครับ เพิ่มให้ติดตั้งให้คุณลูกค้าอีกสองช่องนะครับ ระบบปลดล็อกเก้าอย่างนะครับ ก็ติดตั้งให้คุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดท้ายไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดจะมีสามจุดนะครับ เปิดที่ท้ายไฟฟ้านะครับ ด้านหน้าแล้วก็กุญแจรีโมทของเรานะครับอ่าตัวนี้ แถมโปรโมชั่นนะครับเคลือบแก้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นเคลือบแก้วให้คุณลูกค้าอยู่นะครับมีใบรับประกันทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับก็โดยรวมนะครับในรุ่น Xpander จี ที นะครับก็จะมีเป็นโลโก้นะครับชุดแต่งรอบคันนะครับแล้วก็จอหน้าจอกลางท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็อื่นๆอีกที่เป็นกระจุกกระจิกนะครับตัวนี้แถมให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับที่พิเศษก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในรุ่นของ Xpander จี ที นะครับที่จะส่งมอบในเช้าวันนี้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าไม่อยากได้เป็นสเกิร์ตนะครับลูกค้าอยากเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นบันไดข้างอะไรเงี้ยเราก็ติดตั้งให้นะครับแล้วก็ลูกค้ามีเพิ่มเติมมาก็จะเป็นตัว rack หลังคานะครับส่วนด้านหน้านะครับก็ติดตั้งเป็นตัวโลโก้ Xpander Cross สีดำนะครับเป็นตัวอะคริลิกนะครับตัวนี้ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยนะครับอ่าแล้วดูมาดูด้านข้างกันนะครับมาดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวบันไดข้างนะครับพร้อมโลโก้ Xpander นะครับ อ่าสวยงาม แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับด้านบนก็จะเป็นเบ้ามือจับนะครับตัวนี้ต้องลูกค้าต้องการแบบพิเศษนิดนึงนะครับก็อัปเกรดเป็นตัว Kevlar นะครับพร้อมโลโก้นะครับ Xpander Cross นะครับสีขาวตัดสีแดงนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็นคิ้วกันสาดทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับแถมให้คุณลูกค้านะครับแล้วก็ตัวฝาครอบถังน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับมีโลโก้ Xpander Cross นะครับตรงรุ่นนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้คันนี้จะไม่มีไม่ติดชุดแต่งนะครับเพราะว่าคือลูกค้าต้องการขนของด้วยขายของด้วยนะครับก็เพื่อความสะดวกนะครับขับรถแล้วก็ติดตั้งเป็นเซ็นเซอร์ถอยอีกสองจุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะครับแล้วก็ท้ายไฟฟ้าตัวนี้เป็นตัวกล่องทองนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าติดตั้งให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเปิดปิดได้สามจุดนะครับแล้วก็ ท้ายนะครับก็จะมีเป็นถาดวางถาดท้ายนะครับถาดท้ายวางของนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น ผ้าคลุมรถนะครับ Xpander นะครับตรงรุ่นนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาอยากได้นะครับ อ่าเพราะว่าลูกค้าบอกว่าที่บ้านฝุ่นเยอะมากเลยแล้วก็เลี้ยงแมวด้วยนะครับตัวนี้ก็กันฝุ่นกันขนมงขนแมวนะครับกันแมวไปปีนได้นะครับช่วยได้เยอะนะครับ อ่าลองปิดให้ดูนะครับเป็นตัวกล่องทอง อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็นจอสิบนิ้วเช่นเดียวกันนะครับจอ อ่าจอเพดานนะครับขนาดสิบนิ้วนะครับ อ่าด้านหน้าแสดงผลยังไงด้านหลังก็แสดงผลอย่างนั้นนะครับแล้วก็มี scuff plate นะครับกันรอยด้านล่างนะครับตัวนี้ scuff plate กันรอยด้านล่างตัวนี้ก็ติดตั้งให้ด้วยนะครับอ่า มาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นจอขนาดเก้านิ้วนะครับ จอ Android ฟังก์ชันสิบนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับขนาดเก้านิ้วพร้อมกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่เกะกะสายตาด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นช่อง fast charge นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับลูกค้าอ่าอยากได้นะครับเป็นตัวที่พักแขนนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าเอามาให้เราติดตั้งนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็ พิเศษเลยด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นตัว rack หลังคานะครับตัวนี้ต้องลูกค้าต้องการ ติดตั้งไว้นะครับเป็นของแคลิบอยนะครับขนาดเมตรหกสิบคูณหนึ่งเมตรนะครับตัวนี้เป็นของแคลิบอยนะครับลูกค้าต้องการเอาไว้วางของนะครับบรรทุกของเยอะๆนะครับเพราะลูกค้าก็ขายของด้วยนะครับ เดี๋ยวลองปิดก่อน แล้วก็ มาด้านหน้านะครับโปรโมชั่นโดยรวมแล้วกันนะครับโปรโมชั่นตอนตอนนี้นะครับก็ Xpander จี ที Xpander Cross นะครับก็ติดตั้งเป็นชุดแต่งนะครับสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับแล้วก็จอหน้าจอกลางคลัตช์ไฟฟ้านะครับแล้วก็อื่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเบ้ามือนะครับข้อฝาถังน้ำมันนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นโปรโมชั่นเคลือบแก้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะที่ลูกค้ายังจองทันนะครับยังจองทันโปรโมชั่นเคลือบแก้วนะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจก็จองเข้ามาได้เลยนะครับเรามีรับใบรับประกันให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเคลือบแก้วนะครับ อ่ะแล้วก็สิทธิพิเศษนะครับตอนนี้ก็สิทธิข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับในรุ่นของ Xpander นะครับก็จะมีส่วนลดนะครับเพิ่มให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับรุ่น Pajero นะครับก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีก สองหมื่น บาทนะครับตัวนี้คุณลูกค้าสามารถจองล็อกโปรโมชั่นแคมเปญยื่นสิทธิ์ของข้าราชการไว้ก่อนได้เลยนะครับตัวนี้สิทธิ์ยังมีอยู่นะครับส่วนเดือนหน้านะครับมีโปรโมชั่นหรือแคมเปญอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะรีบแจ้งอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ Supตั้มจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ